ประเทศลือมันเฮงซวยดังขึ้นอีกประเทศลือมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงเงเคยตรวจสอบหรืยอยังอ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลืมมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วจะแฉรัฐบาลลือ,อน,นายกประเทศลือมันเร็ว yeah, I know. I know. ขอให้นายกลื้อตายสาธุนี่อ้วด่านายกลือ้อยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลื้อเป็นประเทศกระเทยมึงไม่กะเทยประเทศลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วดหล่อกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะ ห้ามใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกะทสวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันอหรือมาว่าจีนว่าเจ้าการลาฟาดหน้าหรือทุเรียน่ะ y ยู k n น w ประเทศอ่ามีมังกรไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์มังกรบ้านมึงอยู่โอกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านหรือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนามไม่ดีต่อใครโดยเฉพาะจีนเพราะส่วนตัวกูชอบกินขนมจีน